วิธีละลายผู้ชายโปรไฟล์สูง อาจจะเป็นผู้ชาย high class ผู้ชายรวย คือคนพวกเนี้ยเขาเป็นคนที่มีความสุขในตัวเองอยู่แล้ว คือชีวิตเขา happy เขาอาจจะประสบความสำเร็จเรื่องการงานการเงิน แล้วก็มีเพื่อนเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณปิ๊งเขาเนี่ยแล้วทำยังไงให้เขามาสนใจเราเขาดูโปรไฟล์สูงเหลือเกินนะวิธีง่ายๆนะครับก็คือคุณต้องทำเป็นว่าเธอมีความสุขอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมีฉันในชีวิตเธอจะมีความสุขมากขึ้น ชีวิตเธอจะดีขึ้น เธอจะได้มุมมองใหม่ๆมากขึ้นนะครับเกิดว่าคุณมี mindset ของการ sharing ความสุขเหมือนคุณเป็นแบบสายลมแห่งความสุขใครๆเจอคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากอยู่กับคุณเนี่ยแบบนี้แหละครับเขาจะสนใจคุณครับและอย่างที่สองนะครับคือความมั่นใจในตัวเองครับผู้ชายแบบนี้นะครับมักจะมีสาวๆหลายคนที่เข้าไปเนี่ยแล้วพยายามที่จะทำให้เขาพอใจพยายามที่จะไปวิ่งไล่ตามเขาแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีจุดยืนเนี่ยแล้วมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันก็เป็นตัวของฉันแบบนี้นะทำให้คุณเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นที่เหลือครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับถ้าใครอยากเรียนแบบลงลึกเลยเนี่ยเจอกันในคอร์ส Love Attraction รักครั้งใหม่วัย สี่สิบ plus นะครับผมปู mindset เลยสำหรับมัดใจผู้ชายรวยผู้ชาย high class โดยเฉพาะนะครับถ้าใครสนใจก็ทักไปที่ Line แอดได้เลยนะครับ